คนที่เป็นไตระยะที่4ระยะที่5นะคะมีอาการดังนี้ 1 อ่อนแรงนะคะอ่อนแรงคืออ่อนเปลี้ยเพลียแรงเหนื่อยไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะนิดๆหน่อยๆก็เหนื่อยเพลีย นะคะคิดอะไรไม่ค่อยออกก็คือ ร่างกายมันมีแต่ของเสียนะคะเพราะฉะนั้นในเลือดก็จะมีแต่ของเสีย เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะคะก็จะนำพาสารอาหารที่เป็นของเสียนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดงานคิดอะไรไม่ค่อยออกก็จะมึนๆเบลอๆนะคะเบื่ออาหารนี่เป็นอยู่ละนะคะเพราะว่าร่างกายมีของเสียนะคะนอนไม่หลับเบื่ออาหารนอนไม่หลับผิวแห้งคันแห้ง <coughs> และก็คันมาจากการที่ปริมาณฟอสฟอรัสในร่างกายสูงเกินไปนะคะกล้ามเนื้อเป็นตะคริวตอนกลางคืนนะคะอันนี้ก็มาจากฟอสฟอรัสนะคะเท้า และข้อเท้าบวมเท้าบวมตัวบวมหน้าบวมมาจากเกลือแร่นะคะเกลือแร่ที่ชื่อว่าโซเดียมนะคะโซเดียมก็มาจากเกลือเกลือก็มีทั้งแบบเกลือเค็มเกลือหวานเกลือจืดนะคะเกลือเค็มก็คือเกลือแกงซีอิ๊วน้ำปลาอย่างนี้นะคะส่วนเกลือหวานก็คือผงชูรสเกลือจืดก็คือผงฟูที่ใส่ในเบเกอรี่นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทาน เกลือหรือมีส่วนผสมของโซเดียมเข้าไปเยอะๆนะคะจะทำให้ตัวบวมหน้าบวมเท้าบวมค่ะ แล้วก็ตาบวมน้ำโดยเฉพาะตอนเช้าอันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นการที่ทานโซเดียมเข้าไปเยอะๆนะคะก็จะบวมตอนเช้า แล้วก็ปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน อันนี้ก็เป็น อาการเบื้องต้นที่สามารถ ให้เราเอะใจได้ว่าเอ๊ะฉัน หรือพ่อแม่หรือคนที่เรารักมีความเสี่ยงที่จะเป็นไตระยะสุดท้ายหรือเปล่าไตระยะสุดท้ายหรือไตระยะที่4ระยะที่5นะคะก็จะมีค่า eGFR น้อยกว่า 30% นะคะเพราะฉะนั้นหากใครที่มีร่างกายอ่อนแรงคิดอะไรไม่ค่อยออกเบื่ออาหารนอนไม่หลับผิวแห้งผิวคันนะคะเป็นตะคริวตอนกลางคืน เท้าบวมนะคะข้อเท้า ส่วนข้างล่างบวมนะคะเท้าบวมข้อเท้าบวมตาบวมตอนเช้านะคะแล้วก็ปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนให้พึงระลึกไว้เสมอว่าคุณอาจจะมีความเสี่ยงที่เป็นโรคไตเสื่อมระยะสุดท้ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความไม่ประมาทนะคะเพื่อให้ชัวร์นะคะ ไปตรวจเลือดเลยนะคะ ไปตรวจเลือดเลยในกรณีที่คนยังไม่เคยตรวจเลือดยังไม่ได้เป็นเบาหวานยังไม่ได้เป็นความดันนะคะยังไม่ได้เป็นเกาต์เป็นยูริกที่ต้องทานยาต่อเนื่องนานๆนะคะ กลุ่มคนพวกนี้ถ้าฟังคลิปปูจบแล้วเกิดเอ๊ะอย่างเงี้ยค่ะฉันเป็นหรือเปล่านะคะ ท่านสามารถไปตรวจเลือดได้เองที่คลินิกหรือโรงพยาบาลนะคะก็ไม่ต้องอดอาหารนะคะตรวจเลือดค่าไตไม่ต้องอดอาหารเดินเข้าไปแล้วก็บอกคุณหมอว่าขอตรวจเลือดค่าไตนะคะค่าตรวจเลือดก็ ขึ้นอยู่กับว่าไปโรงพยาบาล รัฐหรือเอกชนนะคะค่าใช้จ่ายต่างกันนะคะแต่ถ้าเป็นรัฐบาลก็ไม่เกิน 1,000 บาทนะคะไม่เกินค่ะ ส่วนคนที่เป็นเริ่มจากเบาหวานความดันสูงนะคะกลุ่มคนพวกนี้ เมื่อทานยาต่อเนื่องมากกว่า5ปีจะมีความเสี่ยงที่ไตมันจะเริ่มเสื่อมอยู่แล้วเพราะไตมันทำหน้าที่กรองของเสียนะคะก็กลุ่มคนที่เป็นเบาหวานความดันสูงโรคเกาต์นะคะโรคหัวใจ อย่างไรเสียนะคะ เมื่อทานยาต่อเนื่องนานๆก็จะเข้าสู่ภาวะไตเสื่อมระยะต้นไตเสื่อมระยะกลางนะก็ไตเสื่อมระยะสุดท้ายนะคะหวังว่า checklist ต่างๆที่ปูได้ guideline ไปนะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ